คลิปนี้มีเพื่อนๆถามคุยกัน ว่าแม่นถามดอกพี่น้องคุยกันว่า จะทำยังไงให้เขารักเรา ดูแลเขายังไงจังสินะฝรั่งก็เรื่องฝรั่งเนาะประสบการณ์บ่หลายดอก แต่ว่า เท่าที่ดู พี่น้องฝรั่งเขาไม่ได้วิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีไม่ได้เหมือนคนไทย คนไทยมีสังคมมีญาติพี่น้อง มีหน้าตาทางสังคมที่ต้องแคร์แต่ว่าฝรั่งเขาไม่ได้คิดแบบนั้น เขาคิดเอาเขาเป็นหลัก คือให้สังเกตว่าบางคู่ขนาดเมียท้องอยู่จดทะเบียนสมรส หรือว่าคลอดหรือว่าเพิ่งคลอด หรือว่ามีลูกนำกันแล้วหลายคน เขาก็ยังต้องเลิกกัน แล้วเลิก ส่วนมากก็จะเป็นผู้ชาย เป็นฝ่ายขอเลิก อันนี้คือเว้าความจริงกันเนาะค่ะ จะดูแลเขาดียังไงพี่น้อง ถ้าถึงจุดหนึ่งอยู่ดีๆ ผู้ชายมันคิดเป็นอื่น กับเขาก็บ่ไปต่อ คือเขาบ่ได้แคร์ไผแม่ค่ะ ทีนี้ทำยังไงให้เขารัก บางทีไม่ต้องทำอะไรนั่งอยู่เฉยๆเขาก็รัก อันนี้เป็นเป็นสัจธรรมแห่งแห่งความจริงเออเวลาคบกัน เวลาเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตด้วยกัน อย่าคิดเข้าข้างตัวเอง ให้เชื่อในเซนส์ของตัวเอง ถ้าถ้าแบบว่าเขาคิดว่า เออ ใช่ แม่นยุติ ใช่เหรอจังสิไหม อันนั้นคือเซนส์ที่กำลังบอกเรา อันบ่แม่นกูรูเด้อพี่น้อง แต่ว่าคุยกันแบบเพื่อนเนาะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน อ่า เท่าที่เบิ่งเพื่อน อ่า สังสังคมของรุ่นนี้ก็คือจะสังคมตีปิงปองเนาะพี่น้อง ส่วนมากก็จะห้าสิบกว่าเป็นต้นไป ไปจนฮอดเจ็ดสิบแปดสิบก็มีคนที่นี่อายุยืนมาก เพื่อนเพื่อนบางคนตีปิงปองจนถึงอายุเก้าสิบก็มี เขาอายุยืนค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ส่วนมากก็คือ ผ่านการแต่งงานหย่าแล้วมามาแล้วสองครั้งสิไหม บางคนเขาแบบว่าเออ อ่าแต่เขาเวลาคุยกันเขาจะพูดตรงนะคะ เวลาเราคุยกันเขาถามเราเรา อ่าบางที่เขาถามเขาว่า Lunee เธอมีลูกบอ อ่าเราก็บอกว่าเออไม่ไม่ไม่มีเพราะว่าเราไม่ไม่ได้แต่งไม่เคยแต่งงานมาก่อนที่จะมาเจอพ่อใหญ่อย่างสิเนาะ เขาก็จะเล่าชีวิตเขาให้เราฟัง คนที่ ผ่านการแต่งงานหย่ามาแล้วสองครั้ง เขาสิบอกเลยว่าเขาไม่ได้คิดจะแต่งงานรอบที่สามเพราะว่ามัน มันมันมันคักแล้วสิไหมคะแล้วอีกอย่างในการหย่าร้างแต่ละครั้งก็คือถ้าผู้หญิงมีรายได้น้อยกว่าผู้ชายก็จะต้องดูแล support ตามกฎหมาย เพราะฉะนั้น ที่ไปตีปิงปองนำกันนี่คนโสดหลายโพดผู้ชาย แต่ว่าเขามีความสุขกับชีวิตความเป็นอยู่ณปัจจุบันของเขาสิไหมคะ คือ เขาไม่ได้แบบว่าแค่ใครว่าเออฉันจะ นู่นนี่นั่นนะฉันจะต้องหย่าร้างนะฉันอะไรนะกลัวคนคนนั้นจังสันจังสีจังสีฝรั่งจะไม่เป็นแบบนั้นแม้กระทั่งคนในครอบครัวเขาก็บ่ได้มานั่งคิดว่า เออถ้าเขาไปกันไม่ได้กับชีวิต สมรสชีวิตแต่งงานของเขาเนี่ย พ่อแม่พี่น้องสิคิดยังไงเบื้องแล้วเขาไม่ได้คิดจุดนั้นเลย ฝรั่งมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก เขาแม่นเขาเว้ากันเขาก็เว้าเว้าซื่อๆสิไหมคะเขาก็พูดพูดกันเฉยๆ แต่ไม่ได้มานั่งแคร์ว่าเออ พ่อจะคิดยังไงแม่จะคิดยังไงญาติพี่น้องจะคิดยังไงอย่างสินะเขาไม่ได้แคร์เขาไม่ได้มานั่งสนใจ เขาเอาตัวเขาเป็นหลัก วิธีการใช้ชีวิตเขาเป็นแบบนั้น แล้วบางที อ่า ช่วงช่วงนี้เนาะ โลกออนไลน์เนี่ย มันทำให้คน เจอกันง่ายขึ้น การหาคู่ ในโลกออนไลน์ใน แพลตฟอร์มใน แอปต่างๆมันมีเยอะขึ้นคนก็รู้มากขึ้นแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเนาะ หาความรู้หลายๆ เข้าไปอยู่ในกลุ่มที่เขาแชร์ประสบการณ์กัน กลุ่มแอปสีฟ้าพี่น้อง กลุ่มมาดามกว่าจะได้เป็นมาดามคือยังสิไหมคะ คนไทยทั่วโลก หลายหมื่นคนเขาจะไปแชร์ประสบการณ์กันเฮาก็สิไปเห็น บางคนเขาก็จะพูดถึงถึงอ่าปกติเขาก็พูดถึงคู่ของเขานั่นแหละ พูดถึงคนที่เขากำลังคบอยู่ มันจะทำให้ให้ให้เขาเห็นมุมมองหลายไหมคะอย่าง Lunee มาอยู่มาอยู่ออสเตรเลียสี่ห้าปี ก็บ่ได้มีประสบการณ์หลาย หมายถึงบ่ได้รู้จักกว้าง ก็รู้จักกันในวงแคบๆ แล้วฝรั่งเขาไม่ได้ไลฟ์สไตล์ชีวิตของเขา เขาว่ามันว่ารู้จักกันแล้วสิเชิญเขาไปกินข้าวไปรู้จักกันเพิ่มมากขึ้น หรือสิแช่แบบ เออ ไปเที่ยวไปอะไร ฝรั่งไปเที่ยวขนาดเพื่อนรักเขายังไม่ชวนกัน เขาบ่ชวนกันพี่น้อง แต่แวะแต่ไปมาแล้ว หรือว่า book จองตั๋วเรียบร้อยแล้ว เขาก็เว้ากันฟังกับธรรมดา แล้วเพื่อนที่รับฟังอย่างอย่าง Lunee กับปีเตอร์เสร็จกับฟังกับอ๋อธรรมดาบางทีเราไปเที่ยวอ่าเหมือนจองเรือสำราญที่เราจะไปเที่ยวเดือนตุลาเนี่ยอ่าอันนี้ก็ยังยังโชคดีหน่อยที่เพื่อนบอกว่าเออรีบจองนะ มันมันจะหมดมันจะหมดอ่าเคินว่าอย่างก่อนมันสิหมดโปรก่อนได้ยังสินะ เพราะในสมาคมเขาจองอ่าได้ราคาครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็คือบอกกันอยู่แต่ว่าปกติ ที่ไปเที่ยวเขาไปเที่ยวประเทศนั่นประเทศนี้เองเสียไปนิวซีแลนด์เกือบเกือบเป็นเที่ยวเดียวกัน เขาก็บ่ได้ชวนเขาก็บ่ได้บอก แต่ว่าเวลาไปมาแล้วเขาก็จะเว้าให้กันฟังว่า เออ พวกเธอไปไปหม่องนี้พวกเธอไปไปหม่องนี้ไปเด้อไปเด้อจะเป็นแบบนั้นพี่น้องคะฝรั่งเขาแล้วแล้วเราคนฟังเพื่อนเนี่ยยังเฮานี่เฮาฟังเฮาก็บ่ได้น้อยใจ ว่าเออทำไมเพื่อนไม่ชวนจะเขาจะไม่คิดในมุมนั้น มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาสิแม้ฝรั่งเขาจะคิดแบบนั้นพี่น้อง จะเป็นแบบนั้นค่ะ ลูกเต้าเพิ่นคือกันเขาไปเที่ยวหันเที่ยวนี่บางทีเขาก็พูดให้พ่อเขาฟัง บางทีเขาก็ไม่พูดนั่นสิแม่เป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมดาบ่ได้เอามาเก็บเป็นน้อยใจ นั่นคือวิถีชีวิตเป็นปกติของของฝรั่ง แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็ที่ Lunee ทำคลิปว่าเออส่วนมากที่คนออสเตรเลียเป็นแบบนั้นแบบนี้สิมันก็คือสังคม ในส่วนที่ที่เฮาสัมผัสที่ Lunee ไปไปเห็นไปสัมผัส แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นแบบนี้ทุกคนนะสิแม่พี่น้อง ในทุกสังคมทุกประเทศมีคนดีและคนไม่ดี แต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่าง ฉันคิดว่าอะไรก็ตาม <laughs> คิดแบบยังคิดแบบแบบอ่าอ่าโบราณอยู่นะคะก็คือเบื้องบนกำหนดไว้แล้ว อยู่ที่ดวงว่าว่าใครจะเป็นยังไงไหม ถ้าเราเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีกับเราสิเราก็ตั้งสติ สติจะช่วยจะช่วยเราได้ในทุกสถานการณ์ พี่น้องคะเว้าไปเว้ามากกะยาวอีกแล้ว